และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกสคริปต์แมปปลูกผักที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับสามารถเสกผักได้หลายร้อยต้นเลยนะครับแล้วก็สามารถเสกสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะทุกคนไปก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็มีร้านไก่ตันราคาถูกมาแนะนำนะครับทุกคนไก่ตันแมปปลูกผักไก่ตัน Blox Fruits นะครับทุกคนราคาเริ่มต้นนะครับแค่7บาทนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับทุกคนแล้วก็มีร้านขายไก่ตันบนคอมนะครับราคาถูกนะครับถูกที่สุดในไทยเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวรันเวฟ AWP นะครับตัวรันโพเทเซียมนะทุกคนไปผมก็จะแปะลิงก์ร้านเนี่ยไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนไปแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ ส่วนสคริปต์ที่ผมใช้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็จะแปะลิงก์สคริปต์ไว้ด้านล่างนะครับพร้อมกับสอนวิธีเอาสคริปต์จากช่องผมนะแบบเผื่อทุกคนไม่รู้วิธีเอาสคริปต์จากช่องผมนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมก็จะกลับมาลงคลิปมากขึ้นนะครับที่ผมหายไปเพราะผมไปเคลียร์ชีวิตส่วนตัวผมนะครับขึ้นม.ปลายแล้วงานแม่งเยอะนะครับ กูรู้ครับว่ากูเพิ่งอยู่ม.4 ครับเพราะว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมงานกูเยอะขนาดนี้นะครับแล้วกูก็ต้องเก็บพอร์ตเข้ามหาลัยนะครับไอ้เหี้ยกูก็เป็นเด็กเรียนนะครับแต่กูก็มีค่าใช้จ่ายกูก็ต้องหาตังค์นะครับก็ขอให้ทุกคน enjoy ครับแล้วก็ดูคลิปเยอะๆนะครับ ไปเอาสคริปต์เยอะๆกูจะได้ตังค์จากค่าโฆษณาไปเยอะๆไอ้เหี้ยกูไม่มีตังค์ใช้แล้วทุกวันเนี้ย มีแค่นี้แหละฝากไว้แค่นี้